แม่บ่สาด
แม่บ่สานสอนคนถือ
ไปสอน
แม่เป็น
คนบักหลายหวีกันเดียวเนี่ยนะ
ฮะ
ป่ายาง
พูดเนี่ยเนี่ยไข่มดแดงกับพี่
ใส่ไข่มดแดง
อยู่ที่สวนยางหน่อย
มาห่อนหน้าแล้วปลายาง
ตอนที่ตอนเขาอยู่พุ่น ตาพุ่นอ่ะ
อันนี้สวนยาง
เอาลงตา
โอ้โหลมเย็นจังเลย บึงการได้จ้าเล็กหน่อยไป ไปสอน โหยุง ป่ายาง โห ไปสอนมาปัน สิลงได้ปะล่ะ ไปซับข้าบ่
เป็นต้นนี้กูช่องนี้
เอาน้ำไปน้ำกัน หิวน้ำ ไปปัน ปูน
โอ้ไปสอนไว้นะคุณมา
ไปสอนบกวะ
คุณไปสอน
ให้ไปสอนเอาคู่ไปน้
ไปคู่อีหุ่นนี่ใส่
คืออย่างนี้ กูคืออย่าง
ำไปซับคา
ตอนนี้ปวดฉี่
ฮะ เถียงหน้าน้อย เถียงหน้าน้อย ไปซับคาป่า ซุปนั้นที่ไปสอนบ่ซุปนั้น ซุปนั้นที่ไปสอน ก็เย็นดีแท้ โอ้ยอย่างงามขนาด
เอาแม่ กี้เอา
เอามีของน้ำพร้อมนี่ อ๋อ มีน้ำอยู่บ่ล่ะ
นี่ล็อกแล้วใส่
ไปสับคา โอ้ทงหน้าทั้งคน โอ้สวรรค์บ้านนา หนาอยู่ขนาด บึงกาฬ ที่นี่บึงกาฬ อำเภอเซกา อย่างนั้นนี่คือห่างแถวนั้นฟังนี่